ตอนที่สามร้อยยี่สิบเจ็ดชื่อตอนว่าฮันหลางกับสัตว์จิตวิญญาณ แล้วตอนนี้ล่ะฮันหลางพูดกับฮาวีที่ยังตกตะลึงอย่างเงียบๆเมื่อการแสดงทางสีหน้าของฮาวีเลวร้ายลงเรื่อยๆเขาก็กระโดดออกมาและพูดออกมาว่าเจ้าบ้าดูสิว่าเจ้าได้ทำอะไรลงไปฮันหลางพันตะโกนออกมาด้วยเสียงที่ยิ่งใหญ่ว่าข้าทำมันแล้วเจ้าจะทำอะไรต่อไปเกี่ยวกับเรื่องนี้ สัตว์ร้ายจิตวิญญาณฮาวีพลันเปล่งเสียงร้องคำรามออกมาและกระโดดพุ่งไปที่ฮันหลางในขณะที่ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นฮันหลางก็คิดอย่างรวดเร็วหลังจากที่ฮาวีได้แปลงร่างแต่กลับไม่ได้ใช้ทักษะการต่อสู้พิฆาตวิญญาณของเขาเนื่องจากมีการอยู่ของโลงศพหินที่อยู่ข้างหลังของฮันหลางทำให้เขาเป็นห่วงไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่สามารถใช้พิฆาตวิญญาณได้แต่เป็นเพราะเขากลัวที่จะใช้มันประการที่สองมีฮาวีอยู่สองคนในห้องนี้สัตว์จิตวิญญาณฮาวีและวิญญาณของฮาวีซึ่งถูกผนึกเอาไว้ในกระจกวิญญาณ หนึ่งในเหตุผลเดียวที่สัตว์จิตวิญญาณฮาวีต้องการปกป้องกระจกนั่นเป็นเพราะว่ากระจกเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งเป็นไปได้มากว่าสัตว์จิตวิญญาณฮาวีถูกควบคุมโดยวิญญาณที่ถูกปิดผนึกในกระจกนอกจากนี้ทำไมวิญญาณของฮาวีถึงถูกปิดผนึกไว้ในกระจกนั้นปัญหานี้ไม่สามารถแก้ไขได้โดยใช้ตรรกะของฮั่นหลางและจะไม่คิดถึงเรื่องนี้โดยไม่ต้องสงสัยสิ่งที่ฮั่นหลางควรจะทำในตอนนี้คือการใช้ประโยชน์จากความกังวลของฮาวีและมุ่งเน้นไปที่การทำลายกระจกความคิดและการวิเคราะห์ทั้งหมดเกิดขึ้นภายในเสี้ยววินาทีนับตั้งแต่ที่ฮั่นหลางได้รับสมองแห่งความมืดความเร็วในกระบวนการคิดของสมองก็พลันดีขึ้นอย่างมากในขณะที่พลังอำนาจของปีศาจของเขายังคงอยู่ครบสมบูรณ์นอกจากราชาฮาวีกลัวที่จะใช้จิตพิฆาตวิญญาณในการโจมตีและเขาก็เสียเปรียบอย่างมากสัตว์จิตวิญญาณคู่ดวงตาสีดำแล้วอย่างไรต่อสู้กับมันฉึบ ฮั่นหลางแทงฮาวีอย่างไรก็ตามฮั่นหลางมีกลยุทธ์เมื่อต้องต่อสู้กับฮาวีเขาหันหลังให้กับโลงศพเพื่อให้แน่ใจว่าฮาวีจะไม่ใช้ทักษะพิฆาตวิญญาณในขณะเดียวกันเป้าหมายหลักของเขาไม่ได้จ้องจะทำลายสัตว์จิตวิญญาณหากแต่เป็นกระจกที่สัตว์จิตวิญญาณถืออยู่เส้นทางปีศาจเส้นทางซาตานฮั่นหลางไม่มีอาวุธใดๆหนวดดาวมฤตยูถูกทำลายไปก่อนหน้านี้แต่เขายังมีธนูสีดำอยู่ในมือหากแต่เขาไม่มีลูกธนูใดๆดังนั้นฮั่นหลางจะใช้ธนูนี้เป็นคาถาอีกทั้งฮั่นหลางยังมีถุงมือแห่งความมืดกำปั้นของเขาสามารถทำความเสียหายได้เหมือนกันฮั่นหลางได้ปล่อยสัตว์พันธุกรรมห้าตัวของเขาที่เขาเพิ่งสร้างออกมาถึงแม้ว่าประสิทธิภาพในการสู้รบของพวกมันจะไม่แข็งแกร่งเท่ากับปีศาจกรงเล็บและภูตกรงเล็บแต่ฮั่นหลางมีกองกำลังสนับสนุนเพียงแค่นี้หลังจากการต่อสู้อย่างหนักที่ผ่านมาแน่นอนและกล่องยาเสพติดก็ได้เปิดออกกล่องยาเสพติดอัตโนมัติได้เปิดออกมาและฮั่นหลางเริ่มลดยาทั้งหมดที่เขาสามารถใช้ได้ในการปรับปรุงแหล่งพลังงานต้นกำเนิดเพื่อที่จะต่อสู้กับสัตว์ประหลาดที่แข็งแกร่งมากกว่า ยมทูตแบนซีลึกลับพันเข้ามาอยู่ด้านข้างของสนามรบ และลูกศรน้ำแข็งก็เริ่มพุ่งเข้ามาจากระยะไกล เจียนเจียนและลั่วอิงเข้ามาถึง แต่เฟิงหวานโจไม่ได้ปรากฏตัวขึ้น ดูเหมือนว่าเขาได้รับบาดเจ็บมากเกินไป จากการใช้ทักษะรัศมีดวงดาวใต้เพื่อป้องกันทุกคน เข้ามาใกล้ๆข้า เจ้าสารเลวตัวนี้มันกลัวที่จะทำลายโลงศพหิน ฮันหลางบรรณกลบอกเจียนเจียนและลั่วอิง แม้ว่าพวกเธอจะเป็นเด็กผู้หญิง แต่พวกเธอก็ไม่ธรรมดา และมีความสามารถที่แข็งแกร่ง ทั้งสองคนยืนอยู่ด้านหลังของฮั่นหลาง คนหนึ่งมียมทูตแบนซี อีกคนสามารถใช้ลูกศรน้ำแข็ง เพื่อทำการโจมตีจากระยะไกล โจมตีไปยังกระจกนั่น ฮั่นหลางบรรตะโกนออกไปอีกครั้ง สัตว์จิตวิญญาณฮาวี เริ่มร้องคำรามออกมา สัตว์จิตวิญญาณดวงตาสีดำนั้น มีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก แต่ตอนนี้เขากลับมีปัญหาอยู่สองประการ ประการแรก เขากลัวโลงศพหินจะพังทลายลง มันทำให้เขายับยั้งที่จะใช้ทักษะพิฆาตวิญญาณที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดออกไป ประการที่สอง เขากลัวที่จะทำลายกระจกที่ถืออยู่ในมือ หลังจากที่ส่งเสียงร้องคำรามออกมาอย่างกระทันหัน สัตว์ร้ายจิตวิญญาณฮาวีก็รีบถอยหลังกลับไปอย่างรวดเร็ว และกลืนกระจกเข้าไป ฮันหลางพันตกใจ สัตว์จิตวิญญาณฮาวีมีรูปร่างคล้ายกับเพชร ตอนนี้มันกลืนกระจกลงไป และตอนนี้มันก็ไม่ต้องกังวลอะไรอีกแล้ว และสามารถปลดปล่อยพลังอำนาจทั้งหมดออกไปได้อย่างเต็มที่ แท้จริงแล้ว สัตว์จิตวิญญาณฮาวีเริ่มบ้าคลั่ง มันพลันกระโจนออกไปข้างหน้า แม้ว่ามันจะไม่สามารถใช้ทักษะพิฆาตวิญญาณได้ แต่มันก็ยังมีกรงเล็บและฟันที่แหลมคมและแข็งแกร่ง ดูเหมือนว่าฮาวีมุ่งมั่นที่จะฆ่าบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ภายในโลงศพ โดยที่ไม่ทำลายวิญญาณนั้น หากแต่ทำลายร่างกาย ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ฮันหลางทำการเปิดโลงศพออก จนถึงขณะนี้ เขาไม่เคยมีโอกาสที่จะมองไปข้างหลังของเขา เพื่อดูว่าอะไรที่ทำให้ฮาวีรู้สึกหงุดหงิดได้ สิ่งใดที่ศัตรูต้องการจะฆ่า ฮันหลางต้องปกป้องมัน ยุทธศาสตร์ของฮันหลางย่อมทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่ศัตรูต้องการ เจ้าต้องการจะฆ่าสิ่งที่อยู่ภายในโลงศพงั้นหรือ ข้ามศพของข้าไปก่อน ฮันหลางพันตะโกนเสียงดังออกไป นอกจากฮันหลางจะเชี่ยวชาญในการต่อสู้ระยะประชิด เจียนเจียนและลั่วอิงก็อยู่เบื้องหลังของฮันหลาง เพื่อให้เขาสามารถทำการโจมตีอยู่ด้านหน้า ในขณะที่ต้องเผชิญหน้ากับสัตว์จิตวิญญาณฮาวี เจียนเจียนและลั่วอิงใช้ลูกศรน้ำแข็งและยมทูตแบนซีเพื่อสนับสนุนจากระยะไกล ฮันหลางไม่ได้หันกลับไปมองดูสิ่งที่อยู่ภายในโลงศพหิน แต่เจียนเจียนและลั่วอิงเห็นมันได้ทั้งหมด ภายในโลงศพหินนั้นมีศพของหญิงคนหนึ่งนอนอยู่ เป็นร่างของหญิงสาวที่อายุไม่เกินสามสิบปี ร่างกายได้รับการบำรุงรักษาเป็นอย่างดี ผิวขาวกระจ่างใส แม้ว่าจะมีอายุ แต่ก็ยังคงให้ความรู้สึกที่ไม่ธรรมดาออกมา เหตุผลที่ฮั่นหลางกำลังเสี่ยงชีวิต เพื่อปกป้องหญิงสาวในโลงศพนี้ สร้างความสับสนให้กับเจียนเจียนและลั่วอิง พวกเธอทั้งสองคิดไม่ออกว่าเหตุผลใดที่ฮั่นหลางต้องการทำการปกป้องสิ่งนี้ แต่พวกเขาก็ไม่ได้พูดอะไรออกไป และยังคงต่อสู้เคียงข้างกับฮั่นหลาง การต่อสู้ได้ดำเนินมาถึงจุดสูงสุดแล้ว ฮั่นหลางใช้มือข้างหนึ่งของเขายันพื้นเอาไว้ สีหน้าขาวซีด และลมหายใจหอบกระชั้น สัตว์จิตวิญญาณฮาวีไม่ได้มีเวลาที่ง่ายสบายเช่นกัน ความร้อนจำนวนมากพลันแผ่ออกมาจากปากของมัน กล้ามเนื้อที่น้อยนิดเริ่มสั่นสะท้าน บ่งบอกถึงอาการเหนื่อยล้า ถ้าหากว่าฮาวีใช้จิตพิฆาตวิญญาณเพื่อทำการโจมตี การต่อสู้ในครั้งนี้จะสิ้นสุดลงในเวลาอันสั้น แต่เนื่องจากร่างกายที่อยู่ในโลงศพ มันจึงไม่สามารถทำเช่นนั้นได้ และต้องสู้กับฮั่นหลางครั้งแล้วครั้งเล่า ความแข็งแกร่งของฮั่นหลางมีมากกว่าที่ฮาวีเคยจินตนาการเอาไว้ สัตว์จิตวิญญาณฮาวีมันบินไปทางฮั่นหลาง และเปิดปากกางกรงเล็บของมันออก เส้นทางซาตาน ฮั่นหลางหายตัวไปในควันสีดำ และโผล่เข้าไปในระยะใกล้กับสัตว์ร้ายจิตวิญญาณฮาวี พร้อมด้วยกำปั้นซ้ายและคันธนูที่อยู่ในมือขวา บุ่มบุ่ม หลังจากสัตว์จิตวิญญาณฮาวีปะทะกับฮั่นหลาง พวกเขาทำการต่อสู้กัน คราวนี้ฮั่นหลางใช้มือทั้งสองข้างของเขาพยุงตัวยืนขึ้นจากพื้นดิน สีหน้าของเขาซีดมากขึ้น แล้วก็มีเหงื่อผุดออกมาจำนวนมาก ถึงแม้ว่าเส้นทางซาตานจะแข็งแกร่ง และสามารถต่อต้านการโจมตีของสัตว์จิตวิญญาณได้ แต่ทุกครั้งที่เขาใช้มันจะต้องเผาผลาญพลังงานของเขา ทำให้มันเป็นภาระหนักหนาต่อร่างกายของฮั่นหลาง หลังจากการต่อสู้อันยาวนานได้ผ่านพ้นไป ฮั่นหลางไม่หลงเหลือพลังใดๆอีก นอกจากพลังใจในการสู้รบ สัตว์จิตวิญญาณฮาวีพลันหยุดชะงักอยู่ สองสาม วินาที และเริ่มโจมตีอีกครั้ง และอีกครั้ง ฮั่นหลางเริ่มใช้เส้นทางซาตาน บุ่ม หลังจากที่เกิดการปะทะกัน ฮั่นหลางก็ก้มหน้าลงไปที่พื้นดิน ลั่วอิงและเจียนเจีย ได้เห็นอาการสั่นที่หัวไหล่และขาของฮั่นหลาง แต่เขากลับยังไม่ถอยกลับมา แต่ปะทะอีกครั้ง ร่างกายของฮั่นหลางสั่นสะท้าน การใช้พลังงานมหาศาลทำให้เขาไม่สามารถยืนตรง แต่เขาก็ยังไม่ยอมแพ้ สัตว์จิตวิญญาณฮาวีรู้สึกผิดหวังอย่างมาก เขาเป็นสัตว์จิตวิญญาณที่มีดวงตาคู่สีดำและมีกระดูกโลหะ และก็ไม่มีใครสามารถเข้าถึงเขาได้ด้วยมีดและปืน และทักษะพิฆาตวิญญาณของเขาก็สามารถฆ่าทุกคนได้ ไม่มีใครคิดว่าสัตว์จิตวิญญาณฮาวีที่ไม่สามารถแตะต้องได้ จะถูกหยุดเอาไว้โดยคนธรรมดาเช่นฮั่นหลาง จนถึงขณะนี้ฮั่นหลางก็ยังไม่ยอมแพ้